สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเมือง Star Town นะครับเซิร์ฟของพี่ King Soyer แล้วก็มาลีสวยมากนะครับวันนี้ผมจะมาเติมกาชากันนะครับสักหกสิบลูกหรือว่าหกร้อยบาทนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับจริงๆมันมีคนเติมไปเยอะมากแต่ว่าอยากจะลองมาสัมผัสเองว่ามันจะดีหรือเปล่าวิธีเติมนะครับก็เข้าไปใน ดี ซี ของเอ่อประเทศ Star Town นะแล้วก็มันจะมีช่องสำหรับเติมกาชาอยู่นะครับกดเข้าไปแล้วก็ใส่กดเข้าไปแล้วก็ใส่พวก Steam ไอ ดี Steam อะไรให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับเว็บใช้ง่ายมาก พอใส่อะไรเสร็จมันก็จะตัดมาหน้านี้นะครับนี่หน้านี้เลยนะครับมันสามารถเติมเงินได้ทั้งมันมีนี่ครับมันมีพร้อมเพย์นะครับมี True Wallet แล้วก็มี True Wallet Gift นะครับผมจะใช้แบบ True Wallet Gift นะครับจริงๆมันมี PayPal ด้วยแต่มันจะเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเสียภาษีอีกเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับใส่ซองทุกคนน่าจะทำเป็นอยู่แล้ว แล้วก็ยืนยันแค่นั้นเลย หรือเปล่าได้รับเติมเงินหกร้อยบาท point ที่เติมซื้อของหน้าเว็บนะจ๊ะนี่มีนะจ๊ะด้วยมีนะจ๊ะด้วยนี่ไงเราจะได้หกสิบลูก นะครับผม นะครับหกสิบลูกแล้วเราก็กดซื้อ นี่ซื้อ Star กาชาปอง วี ทู จำนวนหกสิบ อี เอ อันนี้เราได้เลยปะเนี่ย นี่ไง ของเข้าละ นะครับของเข้าละอันนี้ดูนะครับว่าในตัวตอนนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอแคปไว้ก่อนแล้วกัน นี่มันมีเท่านี้นะมีเท่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้มีอะไรเลย นะครับเงิน ห้าพันหกร้อย แล้วก็แร่ไม่มีไม่มีแร่เลยนะครับไม่มีแร่กล่องตีอาวุธไม่มีเลยเดี๋ยวเราจะเปิดทีละ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็สิบนะครับผม อันแรก ไปเลยดีกว่าขออนุญาตเปิดสิบ ชิได้อะไรบ้างเนาะข้างในมันจะมีรถด้วยนะครับเป็นของแร่แล้วก็มีนี่ เอ็ก เอ เป็นรถ โอ้ย ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวรอบแรกดูสิ ได้เพชรยี่สิบ เพชรยี่สิบ แค่นี้เหรอตังเพิ่มมา สองพัน แค่นี้ แล้วก็เลขแค่นี้ จัดไป รอบต่อไปเรายี่สิบครับ ผมอยากได้รถอ่ะผมอยากได้รถเนี่ยเห็นปะ เอ็ก เอ ยี่สิบอันนี้เป็นรถนะครับ เอ็ก เอ ยี่สิบ นอกนั้นมันจะเป็นของตีอาวุธทั่วๆไปเลยนะครับไม่มีอะไรเลยปูนแล้วก็ของดำข้าวแล้วก็เนี่ยของที่ดีก็มีไวเบแล้วก็เกาะนะครับ เนี่ยสามอันเนี้ยก็คือดีสุดละ สำหรับผมนะ กดไปเลยดีกว่ายี่สิบ เอ็กเอเอ็กเอเอ็กเอ ว้าวโอ้โหกล่องตีอาวุธหนึ่ง โอ้ยเกลือ ปูนสี่ ว้าวไม้เปิดอีกยี่สิบครับ ไป บัตร อี พี อุ้ยเงินแดง สี่พัน เกาะหนึ่งเจ็ดสี่ diamond สอง ปูนอีกสี่โอ้โห สิบสุดท้ายครับ รถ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 อยากได้รถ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  มาดิ เออได้แคปซี เฮ้ยแล้วกิจกรรมมาพอดีเรียบร้อย หมดเราได้เงินแดงมา หกพัน นะครับเงิน อีก ห้าพัน ประมาณ ห้าพัน ประมาณ สี่พัน นะครับปูนแปด แล้วก็ เบอร์เกอร์อันนี้เบอร์เกอร์ไม่นับนะเพราะผมมีอยู่แล้วถือว่าไม่นับไม้เหล็กก้อนเดียว <laughs> เหล็กก้อนเดียว บัตร อี พี ที่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่นับอันนี้ก็สิบสี่ copper แปด diamond สี่ เจ็ดสิบ กล่องตีอาวุธหนึ่งกล่อง บล็อกคอยสิบแปดนะครับแล้วก็พวก แคปซูลอย่างละเม็ด ตั๋ว แล้วก็แร่ หินแร่นะครับแค่นี้ หกร้อยบาทนะครับเราได้ประมาณนี้ หกร้อยบาทได้ประมาณนี้ถ้าให้ผมตีราคานะ ถ้าให้ผมตีราคา เอ่อเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับแคป C ตีซะ สองพันห้าร้อย ถ้าสมมุติว่าอันนี้คือดวงดีแล้วนะ สองพันห้าร้อย บวกแคป B อีก อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บวกแคป A อีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาดีๆเลย อันนี้อะไรอีกอะ diamond สี่เม็ด diamond สี่เม็ดเดี๋ยวเรา memory บวกไปก่อน สี่เม็ดเม็ดละหกร้อยเท่ากับ สองพันสี่ร้อย บวก memory recall สามพันเก้าร้อย นะ สามพันเก้าร้อย บวกสิบคูณหกร้อย นะครับบวก memory recall หนึ่งหมื่น อันนี้คือเงินในเกมนะอันนี้ไม่นับนะครับเพราะว่ามันมีอันเดียวเองไม่มีราคากล่องตีอาวุธนะครับกล่องตีอาวุธเดี๋ยวนี้ตีสักกล่องละ เก้าพัน เนี่ยกำลังดี เอ๊ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์บวก เก้าพัน สองหมื่น ปูนแปดถุงนะครับ ปูนแปดถุงถุงละ สองพันสามร้อย อ่ะกำลังดีเลย สองพันสามร้อย คูณแปด หมื่นแปด บวก นี่ เอ๊ะไม่ใช่สิ มันเท่าไหร่นะ หมื่นแปดสี่ศูนย์ศูนย์บวก สองศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ นี่ครับมันจะได้ สามหมื่นแปด สามหมื่นแปด ประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ สามหมื่นแปดพัน ฟาร์มรอบเมือง สองชั่วโมงก็ได้ละมั้ง <laughs> หกร้อยบาท หกร้อยบาท ว้าวตั๋วหมื่น ตั๋วหมื่นขายได้ rate หกร้อยไอ rate ศูนย์จุดหกบวกไปอีกหกพัน เฮ้ยไม่ใช่ ก็นั่นแหละนะครับผม เกลือๆกันไป ประมาณสี่หมื่นกว่า แย่เลย <laughs> ก็ใครจะเติมก็ลองไปเติมดูนะครับเติมเท่าไหร่ได้อะไรบ้างก็ฝากคอมเมนต์ด้วยใจอยากได้รถแต่มันไม่ได้อะก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า นอนดีกว่า